Hi everyone, welcome back to Yes No Okay Channel กับผมครูเปาอีกเช่นเคยครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากภารกิจต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งเรื่องการจัดการเรียนการสอนทำให้เว้นว่างไปนานนะครับ แต่ช่วงนี้ว่างแล้วนะครับ ก็เลยกลับมานะครับ ในวันนี้ครับ English Sunday ก็มีสำนวนเนาะมานำเสนอทุกๆคน โดยจะเป็นสำนวนว่าอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้สำนวนที่นำเสนอก็คือคำว่า just in case just in case สำนวนนี้ครับให้ความหมายไว้ว่าเผื่อจำเป็น หรือเผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคกันครับ ตัวอย่างประโยคครับ You would better bring the umbrella just in case it rains. You would better bring the umbrella just in case it rains. ก็คือติดร่มไปด้วยนะ เผื่อว่าฝนตก เนาะ ต่อไป I will take some water just in case. I will take some water just in case ก็คือจะติดน้ำไปด้วยนั่นเอง เผื่อไว้ว่าหิวขึ้นมาครับ โอเคเนาะสำนวนในวันนี้ก็คือ just in case แปลว่าเผื่อไว้ก่อนหรือจำเป็น แล้วถ้าชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกันกด like กด share กด subscribe จะได้ไม่พลาดทุกๆ คลิปใหม่ๆ นะครับผม วันนี้ไปก่อนเนาะ